กลับมาพบกับโอวิกเช่นเคยครับผม อ่าฝ่ายขายที่ปรึกษาการขายนะครับ Master Certified Used Car นะครับ สาขาประดิษฐ์ วันนี้จะมาพบกับตัวนี้ครับ TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า V นะครับ ตัว V เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าให้พาดูรอบคันก่อนนะครับ ตัวนี้โฉมไฟหน้านะครับ จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แบบ แอล อี ดี นะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ไฟท้ายแบบ Right Guiding นะครับ ครับเป็นโฉม V ครับรุ่น V ตัวนี้ก็จะมีดิสเบรกหลังนะครับ ดิสเบรก รุ่นท็อปสุดเนี่ยก็จะเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองด้านนะครับ กุญแจก็จะเป็นรีโมท แบบนี้นะครับ อ่า ก็จะมีล็อก ปลดล็อกนะครับ สองปุ่มนี้ก็จะเป็นตัวเปิด ประตูสไลด์ด้านข้างนะครับ ครับ สามารถสไลด์ได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ โอเค เราไปดูตรง ภายในออปชั่นภายในรถกันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น smart key ด้วยนะครับ ตัวท็อปนี้ตัว V รุ่น V เนี่ยครับ ก็จะมีเป็นตัว Push Start นะครับ เป็นปุ่ม Push Start แล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสวิตช์ควบคุมกระจก อ่า ควบคุมประตูทั้งสองด้านนะครับ นี่เปิดปิดทั้งสองด้านพวงมาลัยเป็น multifunction แน่นอนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมแอร์ด้านหลังนะครับ สามารถเปิดแอร์ตรงด้านหลังได้เลย เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับ นี่กด เหยียบเบรกกดสตาร์ท โอเค หน้าจอด้านหน้าจะเป็นเจ็ดนิ้วนะครับ จะมีจอกลางด้านหลังเป็นแปดนิ้ว นะครับ นี่แอร์อัตโนมัตินะครับ เราสามารถเลือก auto ได้ ตัวนี้พิเศษเลยครับ ที่มาติดเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นทีวี tuner นะครับ สามารถดูทีวี tuner ได้เลยนะครับ ลำโพงด้านข้างเป็น tweeter นะครับด้านข้าง
มันไม่เคยเข้าใจ
เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเจ็ด speed เกียร์นี้ก็จะมีตัว M บวกลบนะครับ นะครับนี่ เราสามารถผลักเข้ามาตำแหน่งเกียร์ M ได้นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับ เพิ่มความสปอร์ต โอเคเดี๋ยวไปดูทางออปชั่นด้านหลังนิดนึงครับ เบาะก็จะเป็น อ่าเจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวเบาะตัวนี้ก็จะ สามารถพับได้นะครับ นี่ เป็นแบบ one touch เช่นเคยนะครับ ตัวเบาะตัวนี้ก็จะอยู่ ตอนนี้เป็นเบาะด้านหลังครับสามารถพับขึ้นไปได้นะครับ โอเค ก็จะมีตัวพับตรงนี้อยู่นะครับ ก็เป็นเจ็ดที่นั่งได้เบาะมันตัวนี้มันสามารถพับเรียบได้ โอเคมันจะซ่อนเบาะตัวด้านหลังออกมานะครับทำให้ใส่สัมภาระได้มากขึ้นนะครับ ไปดูส่วนของเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น Duo วี วี ที ไอ นะครับ นี่เครื่องยนต์โฉมใหม่นะครับ Duo โฉมใหม่ วี วี ที ไอ รายละเอียดตัวรถนี่ครับ อันนี้ก็สวยงามนะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวขอจบการรีวิวเท่านี้ก่อนครับในเรื่องของราคาของแถมส่วนลดก็จะอยู่ในใต้โพสต์เหมือนเดิมนะครับลูกค้าที่สนใจอาจจะขอข้อมูลเนี่ยอาจจะโทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้ขอขอบคุณครับผม